ครับ แล้ววันนี้ก็ว่างอีกหนึ่งวันนะครับ <laughs> เออก็หาสรรหาทำกันเนาะ ก็หลังจากที่เรานำเสนอเครื่องปอกหมากไปแล้วนะครับ รุ่นนั้นก็ปอกเลยทีละลูกอ่า ทีนี้เราก็คิดว่าเออทำไมมันต้องปอกทีละลูกในเมื่อเราปอกได้ทีละสามลูกสี่ลูกอ่ะ ก็เลยลองคิดออกมาดูนะครับ เมื่อเช้าก็เดินผ่านไปทางร้านมอเตอร์ไซค์นู่นครับ ร้านมอเตอร์ไซค์อยู่ฝั่งนู้น <laughs> อ่ะก็ไปขอ เดี๋ยวนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อืม อืม ก็ไปขอลูกสูบมอเตอร์ไซค์เข้ามานะครับ เอามานั่งมอง เนี่ยครับเอามานั่งมองเอออันนี้นี่ได้มาขอเข้ามาสี่ลูกนี่ครับโอ้ยเดี๋ยวนะมีเท้าด้วย ก็มองดูว่ามันน่าจะทำอะไรได้บ้าง นะฮะ นี่พอเรามองอยู่สักพักก็เกิดเป็นโครงแล้วครับ ก็คือ จะเอาลูกสูบมอเตอร์ไซค์เนี่ยไว้ตรงนี้อ่า นี่ครับอย่างเงี้ย อึ๊บเดี๋ยวนะ อึ๊บเนี่ยครับ จะเอาลูกสูบมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่เราขอเข้ามาเนี่ยเป็นตัวกดหมากนะฮะ ในความคิดของผมนะ ก็คือเราไม่ได้ปลูกหมากตอนนี้ก็คือ ทำอะไหล่รอไว้อย่างเดียว สั่งซื้อหมากมาสองร้อยลูกแล้วสองร้อยลูกก็สี่ห้าร้อยบาท <laughs> ครับสั่งซื้อหมากสดนะฮะ ก็จะเอามาลองดูก่อนว่าลูกมันขนาดไหนเพราะว่ามัน อันนี้ก็หมายความว่า เนี่ยครับผมใส่ใบมีดคู่เข้าไปตรงนี้อันนี้ตรงนี้เป็นใบมีดคู่นะครับนะถอดได้คือผมต้องทำให้ถอดใบมีดออกมารับได้ไง นะครับอันนี้เป็นใบมีด ก็ถ้าตามความคิดของผมมันก็จะใส่ได้ทีละสองลูกแล้วนะครับผ่าได้ทีละสองลูก ก็จะเร็วขึ้นมาหน่อยนึงครับนะฮะ ก็คือเอาตรงนี้ไว้ตรงนี้ไอตัวลูกสูบเนี้ยก็จะเป็นตัวกด จะเป็นตัวกดกดลูกหมากผ่านมีดปื๊ดเข้าไปนะครับแต่ผมจะยังไม่ใช้มอเตอร์แล้วครับเพราะว่าถ้าใช้มอเตอร์ใช้มอเตอร์เกียร์ใช้อะไรต่ออะไร มันก็จะต้นทุนสูงเนาะแต่ขอให้มันผ่านได้ทีละสองลูกนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนในตรงนี้ก็คาดว่าอาจจะติดตั้งอยู่บริเวณนี้อย่างนี้ครับให้มันเสมอกับตัวนี้ นะ อ่าเสร็จแล้วเนาะ เพราะอันนี้ติดตั้งอยู่ตรงนี้ ก็ จะมีตัวกดครับตัวกด เท่าที่คิดก็คือใส่ใส่เนี่ยฮะใส่อะไรอะบูทเข้าไปแล้วก็กดลงมากดลงมา เอามา เอาหมากวางบนนี้บนนี้แล้วก็กดมันลงไปปุ๊บพอผ่าเสร็จปุ๊บมันก็จะหล่นลงไปข้างล่างครับแต่ตอนนี้ที่ยังไม่กล้าประกอบก็เพราะว่าผมไม่เคยเห็นลูกหมากจริงๆว่ามันขนาดไหน ก็เลยรอรอสั่งมาสองร้อยลูกเอามาทดลองดูครับ นี่ฮะ มันก็น่าจะโอเคอยู่สัก ก็คือส่วนแปลนตรงนี้ทำไมต้องมีขา ผมว่าผมจะปิดหรือมันอาจจะไม่ปิดก็ได้นะ แล้วก็เอาลูกหมากที่ยังไม่ได้ผ่านะ วางไว้บนเนี้ย เสร็จแล้วอันไหนผ่าแล้วก็เขี่ยลงไปเขี่ยลงไปเขี่ยลงไปมันน่าจะง่าย คือมันน่าจะง่ายไง อันนี้เป็นความคิดและจินตนาการก็ยังไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ทุกอย่างรอหมดแล้วครับ แต่แต่มันยังออกยังเชื่อมไม่ได้ เพราะว่า ต้องเห็นลูกหมากจริงๆก่อนนะฮะ อันนี้ก็เป็นแนวคิดในการทำงาน นะจริงๆถ้าแรงกดถ้าเป็นถ้าเป็นมอเตอร์เนี่ยใช้สี่ลูกได้เลยนะ ถ้าทำ กดได้ทีละสี่ห้าลูกเลยครับ อันนี้สลับทำแบบง่ายๆก่อนนะครับจริงจริงๆแล้วผมอยากจะทำแบบอะไรเครื่องสีหมากเสียด้วยซ้ำ ใช้ล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ว่า ยังไม่มีตังค์ไปซื้อล้อมาทดลอง <laughs> ให้ล้อมอเตอร์ไซค์แบบนี้ทำได้นะครับ ในความคิดผม นะครับทำแบบนี้เลยทำแบบล้อนี้ล้อนี้เลยครับ แต่จับมันหงายชี้ฟ้าขึ้น มันก็จะเป็นเครื่องสีหมาก แต่มอเตอร์มันต้องแรงไงตอนนี้เราไม่มีมอเตอร์แรงๆก็เลย มันจะทำให้เราทดลองไม่ได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ลองทำกันดู ก็ถือว่าเป็นงานทดลองนะครับ ก็ทำอย่างละตัวละตัวละตัว จนกว่าทุกอย่างมันจะลงตัวเป๊ะ เออ อันนี้ทำงานได้เร็วนั่นแหละครับ ก็จะทำออกมาเป็นปริมาณเยอะๆได้ เป็นเครื่องต้นแบบครับเมื่อเราสร้างเครื่องต้นแบบแล้วเนี่ย ทำแบบนี้เราสามารถยกเครื่องเนี้ยเอาไปให้ร้านเขาทำได้บอกทำยังไงผมสิบตัว เออ อย่างเงี้ย แต่นั้นเราต้องมีเครื่องต้นแบบก่อน ก็ อาศัยเนี่ย ถึงต้องอาศัยวัสดุเก่าๆ โชคดีมีร้านมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า <laughs> อ่าส่วนเหล็กก็ใช้เหล็กเนี่ยเหล็กเก่าๆนี่แหละครับนะฮะเอามากองกองไว้เต็มหมด เครื่องไม้เครื่องมืออยู่แถวนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการจินตนาการคือเราต้องคิดไงเพราะว่าเราไม่เคยมีหมาก คนที่เขาบอกอู้เขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วพัฒนาไปถึงไหนแล้วก็เครื่องละสี่ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นกว่าครับเครื่องสีหมากแปดหมื่นถึงแสนกว่า ถามว่าไอ้เกษตรกรมันจะไปเอามาได้ยังไงฮะมันยังน้อยผมจะติดมอเตอร์ผมคิดว่ามอเตอร์เอามอเตอร์มอเตอร์สองพันห้า ไอเกียร์ทดไอเกียร์ไอเกียร์มอเตอร์แล้วก็เกียร์ทดกำลังอีกตัวเท่าที่ผมดูนะตัวตัวตัวที่มันให้แรงบิดดีๆก็สองพันกว่า นี่มันไปหมื่นจะหมื่นแล้วฮะยังไม่รวมอย่างอื่นเลย ยังไม่รวมสินค้าอื่นๆเพราะฉะนั้นเมื่อทำออกมาเสร็จขายหมื่นห้า คนซื้อที่ไหนมันจะมีนะครับมันก็มีแต่ชาวบ้านนั้นใช้มือโยกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่ว่าเมื่อมือโยกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วให้ไม่ได้ทีละสามลูกสี่ลูกเอออย่างนั้น มันก็ยังจะมีโอกาสที่ว่าทำงานได้เร็วขึ้นแต่ผมจะพยายามติดตั้งที่ขานะครับเพราะว่า มันจะได้สะดวกสบายอย่างผมนั่งเนี่ยผมนั่งผมมีโต๊ะอีกตัวเนี่ยผมสามารถนั่งทำได้มันไม่ต้องไปนั่งอยู่กับพื้นเราทำอะไรอย่างนี้ฮะอันนี้ที่ผมคิดดูเนาะ อะไรที่นั่งทำอยู่กับพื้นน่ะมันไม่ไหวแล้วครับคนเฒ่าคนแก่ ปวดหลัง ครับผมก็เลยพยายามยกขึ้นมาสักสามสิบเซนนะฮะโยกแจ็คโยกแจ็คแขนขาขอโทษนะถ้าเราทำงานจริงๆมันก็คงจะประมาณอย่างเงี้ย นั่งทำแบบนี้นั่งทำแบบเนี้ยมันก็ยังทำได้ไง ไม่ต้องมาพับแขนพับขาเออโยกก๊อกโยกก๊อกโยกก๊อกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แนวคิดเฉยๆ ก็เพียงแต่ว่าทำรอไว้ครับรอลูกลูกหมากมันลูกหมากสดมันน่าจะมาพรุ่งนี้แหละ วันนี้ก็ได้แต่เตรียมอะไรเก็บไว้อ่ะ ก็หาเอาแถวๆนี้นะครับ ยกเว้นพวกบูทพวกแกนเพลามันต้องสั่งมาใหม่ไง ตอนนี้บ้านผมเนี่ยมันขาดสว่านสว่านแท่นมันยังไม่มีมีแต่สว่านมือมันก็เจาะไม่ค่อยดี นะฮะ ขาดสว่านแท่นกับอีกตัวนึง กับปากกาจับเหล็กนะปากกายังไม่มีเลยที่ทำงานทุกวันเนี่ย ไอ้ปากกาที่ติดกับโต๊ะแล้วจับอะครับโต๊ะทำงานก็ไม่มีก็เลยต้องนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยเนาะ แต่เราก็คือสมองมันคิดไง สมองมันคิดมันก็ทำไปครับ ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายฮะเราถ่ายทอดความคิดเพื่อคนอื่นเขาจะได้ไอเดียไปทำงานเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ